มาร่วมงานกับดอยคำ Charity เนาะ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเป็นงานดีๆที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรได้ร่วมบุญกับทุกคนครับกับแฟนๆแล้วก็กับทางดอยคำด้วยนะครับ
ได้มาร่วมทำบุญกันนะครับ แล้วก็ ก็อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าแชร์สามอย่าง แชร์ product ดีๆนะครับสู่สังคมก็ได้แชร์สิ่งดีๆให้กับมูลนิธิรามาธิบดีใช่ด้วยหลายคนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้แชร์เอ่อมีอะไรนะดีๆสิ่งดีๆ
ใช่ได้ช่วยเหลือคนด้วยใช่ สิ่งดีๆ สิ่งเยี่ยมๆ
ไม่ใช่
เรื่องราวดีๆแล้วก็ได้บริจาค
และ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งเอ่อคือก็คือ
เราจะขึ้น insert ตรงนี้นะครับสามอย่าง
สามอย่างตึ๊กตึ๊กตึ๊กลืมแล้ว
โอเค
โอเค
อ่ะอย่างตัวพี่เตเองก็เป็นคนใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นผมเลยแบบจริงๆมาเนี้ยแบบแทบแบบไม่ต้องเตรียมตัวมากเพราะเรามันเป็นแบบวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วใช่
เออเป็นทางของเราเลยอ่ะ
อ่า
อืม
ในการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย
เพราะเพราะบอกว่ายุคนี้น่ะช่วงแบบเขาเรียกว่าเทรนด์การ healthy หรือว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันเริ่มกำลังมาแรง
ใช่กำลังมาแรงแต่ฉันมาก่อนเทรนด์ฉันมาตั้งนานแล้ว
เอ่อฉันเพิ่งมามั้ง
เออ
โอเค
นี่ขนาดนี่ขนาดไม่ค่อยดูแลตัวเองนะ
เออ
<laughs> อู้
เออ
กับงานวันนี้พวกเราทั้งคู่มีส่วน
เออ
มี
ร่วมอะไรยังไงบ้าง
มีออกแบบออกแบบ
ไม่มีออกแบบ
ได้ผม
เออใช่
ครับ
ใช
นี่เลย
เป็นกล่องของตัวแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นสติกเกอร์ข้างในครับ
่ ใช่ส่วนของผมเนี่ยผมวาดใบไม้ขึ้นมาเองเป็นใบไม่ใช่ใบไม้ใบ
เออ
ใบ
เขียว
ใบชา
ใบชาเขียวใบชาเขียว
ไอ้ยใบชาเขียว
ส่วนผมจะเป็น
ใบชาเขียวใช่
อันนี้ไม่วาดเองเหรอ
ของมันของมันเป็นคาโมไมล์ครับผมเอ่อวาดเองไหมวาดวาดเองไม่ไม่สามารถครับก็เลย
เออ
ไม่
ก็เลยเซ็นเอง
ก็เลยเป็นคนดีไซน์ขึ้นมาครับหมายถึงว่าเลือกการวางจัดวางอะไรอย่างนี้แทนดีกว่า
ไม่นี่ อันนี้เป็นลายมือของผมด้วยเขา green tea
อ่า
อ่าอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะแบบซื้ออุดหนุนอะไรเงี้ยต้อง
วาดใหม่
สนใจอะไรอย่างงี้ต้อง
ต้องทำยังไงบ้าง
จริง
อันละเก้าสิบเก้าบาทครับก็อย่างแรกเลยครับสามารถมาซื้อตรงตรงนี้ได้ใช่ไหมครับที่
มีซันเวนดิ้งครับผม
ใช่ที่สยามพารากอนนะครับผมแล้วก็
อืม
นอกจากนั้นยังไงอีกบ้าง
ซื้อออนไลน์ก็ได้
ซื้อ
ซื้อ
มั้ง
อะไรได้ไหมฮะ
อะไรนะตามร้านด้วยคำอะไรอย่างงี้มีปะ
อืม
มีไหม
มันมีมันมีมีช่องทางจำหน่ายก็คือ
ไม่แน่ใจ
เออมีช่องทางก็
สามารถ ติดตามได้ในของ
ติดตามได้ในในในทาง
อ่าเดี๋ยวติดตามนะครับในทางทางทางเพจดอยคำครับผม
แล้วมีเซตเซตรังสรรค์วัชก็มี
อ่าวันนี้โคก้ามาให้กำลังใจอย่างเนืองแน่นเลยค่ะไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ด้วยกันมานานเนาะอืม
เออใช่เราไม่ค่อยได้นานๆทีจะออกอีเวนต์คู่กันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับเพราะว่างาน
อืมเป็น
ช่วงนี้ต่างคนต่างแบบถ่ายละครอะไรเงี้ย
แต่ละคน
อืมเป็นยังไงบ้างคะพอเห็นแบบแฟนๆกลับมาแบบอุ้ยหาเราอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกเรานั่งรถมาได้ยินเสียงคนกรี๊ดนึกว่านึกว่าเออนึกว่ามันงานอะไรข้างล่างอะไรอย่างงี้
กี่คนอื่นเหรอ
เออแต่เป็นไง
อืม
อืม
ของเราจ้ะ
ก็ดีนะครับก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอแบบบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วครับก็เพราะว่าด้วยสถานการณ์ด้วยแล้วก็ด้วยการทำงานของเราด้วยที่แบบ
ครับ ใช่
เริ่มเริ่มแบบยุ่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> มันมีความคิดถึงไหมครับเพราะว่าได้พบปะแฟนๆเนาะ
โอ้ดีเลยครับ
ดีเลยครับรู้สึกอุ่นแบบอุ่นใจเวลาเห็นแบบแฟนๆเยอะๆแล้วก็แบบ
อืม
คอย spoil เราครับในสิ่งที่
ไม่เหงาไม่
ไม่
ใช่คอย
เหงา
สบายแล้ว
spoil คอยชมว่าเราหล่ออะไรเงี้ยเราก็เราก็
เออก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้เราหล่อแล้ว
เราก็ใจฟูใช่ครับมันเป็นการเติมความมั่นใจให้ตัวเอง
เออ แต่เสียดายเนอะวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลง
เออ
ครั้งหน้าครับ
จริงๆเตก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
แต่ส่วน
<laughs>
ช่วงนี้จะเห็นแต่พี่เตร้องบ่อย
ใหญ่เขาจะชอบเต้นเขาจริงๆเขาชอบแรปครับเดี๋ยวนี้
อืม
ใช่เขาชอบแรป
อืม
ก็ดีเนาะแบบว่าคนละทางกันดี
ใช่
อืม
อันนี้เรายังกินขิงไม่เลิกอีกเหรอ
<laughs>
อะไรครับ
อ่า
ยังกินขิงไม่เลิกอีกเหรอกินใส่บนเวทีนะ
จริง
ขิงช่วยระบายครับ
นี่ นี่ระบายจนระบายหมดท้องแล้วนะยังยังไม่เลิกกินอีก
ไอ้อะ
เกาหลี
ครับ
ชาเพิ่งกลับมาเมื่อวานซืนเอง
เอ่อ
อ่ากับงาน fan meet ที่เกาหลีเป็นไงบ้างคะ fan meet กับแฟนคลับเกาหลี
วันอังคารนะครับจะมาวันอังคาร มันมีก็โอ้โห ถึงเราจะเล่นสองรอบแต่ก็เป็นสองรอบที่แบบ
สนุกครับก็
เต็มที่อะ
ก็อ่าเป็นเราไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายรายการวันแรก
ใช่
ใช่แล้วอีกวันหนึ่งเราก็เล่นแฟนมีตทั้งวันเลยครับก็คือมีรอบสองรอบรอบบ่ายกับรอบเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ อืม
อ่า
ดีใจเพราะว่าเราเหมือนแบบเอ่อช่วงนี้ได้แบบออกไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วแล้วก็เป็นการแบบแฟนมีตก็คือการได้ไปเจอกับแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยทำให้เราแบบเหมือนใกล้ชิดกันมากขึ้นเพราะแต่ปกติแล้วเขาอาจจะแบบคนที่อยู่ต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะแบบได้แค่แบบดูมาทาง
ใช่
ดูนะ
ออนไลน์อย่างเดียว
ใช่เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วไงคือแบบมีช่วงที่เราไปต่างประเทศบ่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเราแบบไม่ได้ไปเลยอาจจะแบบเดินทางยากด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเกาหลีนี่คือเพิ่งได้ไปในรอบแบบสองกี่ปีนะ
อืม ใช่ครับ
สอง
สี่ปีสามปีสี่
สองปีครึ่งปะ
จริงเหรอ
ปีใช่
ประมาณนั้นนะครับคือไม่ได้ไปนาน
สี่เหรอ
ไม่ได้ไปนานมากแล้วครับสามปีแหละตอนนั้นก็คือไปแฟนมีต
มากแล้วใช่
นอกจากเจอแฟนๆก็เจอคนกันเองเต็มไปหมดเลยเต็มเกาหลี
ครั้งสุดท้าย
ใช่คือมี
เลย
ใช
ทั้งคนไทยเอ้ยหมายถึงว่าในแฟนมีนะครับมีมีมีหลายชาติมากเลย
่
มีทั้งแบบคนเกาหลี คนไทยคนญี่ปุ่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม แล้วก็ตอนหมายถึงว่าเขาหมายถึงว่าตอนที่ไป
ใช่ไปไป
ในทริปเกาหลีครั้ง
อ๋อ
เที่ยว
เนี้ย
ก็ก็เจอ
ก็คือเจอเพื่อนเพื่อน
คือเหมือน
นึกว่าอยู่
เจอเลย
เหมือนเขา
นึก
สยามสแควร์
เขา
ว่าอยู่สามแถวแควปะ
ใช่คือคือไปก็แบบโอ๊ยไปร้านแว่นร้านนี้ก็บอกโอ๊ยนี่คือร้านแว่นสาขาสยามสแควร์แน่เลยคือ
ใช่ เพราะว่าทุกคนพูดภาษาไทยหมด
ทุกคนคือพูดภาษาไทยคือถามถามพนักงานมีแต่พนักงานไม่ยอมพูดไทย
เออ
<laughs>
เออก็คือคนไทยเยอะครับแล้วก็เหมือนคิดว่าช่วงนี้คงเหมือนแบบเหมือนผ่อนคลายมากขึ้น
ได้ปลดได้ปลดปล่อยเนาะได้เอากลับไปเที่ยว
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยทั้งเดือนเนี่ยผมถามใครทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปเกาหลีจะไปญี่ปุ่นจะไปอะไรอย่างงี้กันนะครับ
ไปเกาหลี
แล้วพวกเรามีเวลาเที่ยวไหมครับ
อ่าอุ๊ยเราเรา
<laughs> หรือว่า
จะมีนิดหน่อย
นะ
นิดหน่อยแต่ก็ได้ช็อปนิดหน่อย
ใช่
<laughs> ครับ
<laughs>
นิดหน่อย
นิดหน่อย
น่าจะไม่นิดหน่อยหรอกมั้งน่าจะ
อ่ะแล้วหลังเออ
อันนี้มือหนักอันนี้มือหนัก
แล้วอย่างนี้หลังจากนี้แฟนๆโพก้าชาวไทยอะคะจะได้เห็นอะไรกันบ้าง
ก็ยังมีแฟนมีตที่ญี่ปุ่นอีกครับเดือน
อืม
พฤศจิ
โฟกัสชาวไทย
โพก้าชาวไทย
ก็โฟกัสชาวไทยก็ไปได้ไง
อ่าโอเคโอเคอ่
เอาไปได้อ๋อ
เออ
าโอเคก็ไปเที่ยวกับพวกเราพวก
ตีตั๋วไปเลยจองจองได้แล้ว
แล้วก็มีงานอีเวนต์อยู่เรื่อยๆครับ
เรา ใช่ครับ
มีร่วมกันเรื่อยๆเลยครับ
ตอนนี้อันนี้ออกอากาศสดไหมครับยังมาทันไหมตอนนี้โฟกัสชาวไทยไม่ทัน
อ่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเรารถติดมากนะรถติดนะ
ได้งั้นรอครั้งหน้านะครับก็อาจจะมีแบบมีงานอีเวนต์ด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็
แต่มี
ครั้งไหนก็รอติดตามในทาง
มีติดต่อมาแล้วใช่ไหมครับ
มีมีเรื่อยๆเลยครับผมอืมแต่ว่าเตเขาไม่ค่อยว่างครับ
อินสตาแกรม ครับ
<laughs> นิวก็ไม่ค่อยว่างครับ
ยังทำงานตัดพ้อน่ะ
ใครไม่ว่างกันแน่
สองทั้งสองคนครับทั้งสองคน
อืมเพราะว่าต่างคนต่างถ่าย
ถ่ายละครนึกว่ามีละคร
ถ่ายละครครับ อืมตอนนี้ก็ผมเบาขึ้นแล้วครับผมปกติตอนแรกถ่ายอยู่สี่เรื่องตอนนี้เหลือสองเรื่องแล้วครับก็เริ่มเบาแล้ว
ส่วนผมไม่ว่างเล่นเกม
อ่า
ผมเล่นนะถ่ายละครเหมือนกันก็สองสองเรื่องเหมือนกันก็เลยแต่กำลังจะปิดเร็วๆนี้ครับก็หวังว่าถ้าปิดแล้วก็คง
หมายถึงปิดตัวเราหรือว่าปิดละ
ปิดละครทางเอ่อ
อ๋อโอเค
ของเรายังคู่เราไม่ปิดตัวเนาะ
ปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ช่วงนี้คู่เราก็จะเน้นไปจัด fan meeting ที่ต่างประเทศบ่อยๆ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนมัน
ใช่
มากกว่าใช่ปะ
เริ่มเริ่มกลับมาเปิดประเทศแล้วครับก็เลยแบบไปไปกัน
อืม
ได้ได้เดิน
ได้
อยากไปเที่ยวด้วยแหละครับ
ทางแล้ว
มันเป็นการเก็บเกี่ยวตั้งแต่รอบที่มันหยุดไปในช่วงนั้นใช่ปะ
จริงๆใช่ครับคือมีหลายๆที่ที่เขาแบบเหมือนติดต่อมานานแล้วแล้วก็เพิ่งแบบมีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็ถือโอกาสเที่ยวไปในตัวเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
อ่าแต่ยังไม่
เอ่อ ประกาศยัง
มันยังไม่มี plan ไม่ยังไม่เห็น plan เท่าไหร่เลยเห็นแล้วว่ะแต่ว่าเห็นมันมี plan หลายที่
ใช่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 
ไม่มีที่หนึ่งเหมือนย้ายไปแล้วด้วย
เอาเลยครับได้หรอ
อืม
ได้งั้นก็ต้องรอติดตามครับอาจทางในช่องทางของ จี เอ็ม ที วี หรือทางช่องทางเอ่อโซเชียลของเราก็ได้ครับ
ส่วนตัวของเรา
โอเคค่ะอินสตาถ่าย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รูปเนาะ
แต่เตะ ได้กับนิวก้อนที่เดียวนะ
<laughs>
เดี๋ยวขอสองต่ออีก
แต่ที่ขอสองเดียวนะ